อ่าฮ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมคาชิก้ากับ warz teddy กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เลิกยามงามดีก็เคยมาที่นี่นะฮะ ก็โปรโมชั่นใหม่มามาตั้งนานแล้วแหละมาตั้งแต่กี่ปีแล้ววะ ประมาณยี่สิบสอง สิงหานะ ตอนนี้ก็ เอ่อยี่สิบเก้าแล้วนะ อืมตอนนี้ก็เลยเวลาตีหนึ่งยี่สิบแปดนาทีนะฮะ ก็ถามว่าทำไมถึงมาตอนนี้ก็เพราะว่าผมว่างตอนนี้ไงครับ เออ ก็ดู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 อะไรพูดอะไรดูเลยฮ่าฮ่านี่ก็คือโปรโมชั่นกับ อาร์ พี ที่หายไป เหลือแค่สองพันเองครับ ก็แบบว่าเติมใหม่ๆอ่ะนะ คนมันรวยอ่ะ เกินไป ก็ดีเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง โหดูดิดิ นี่ก็เป็นเซตแบบนี่เลยอ่ะ ไปดูไปดูนี่ก่อน ไปดูแบบโปรโมชั่นก่อน ไปดูรูปโปรโมชั่นเขาก่อนนะ นี่ตาทำมาไปดูเขาหน่อย นี่เลยโปรโมชั่นใหม่ ตัวละห้าสิบสามร้อยหนึ่งพันนะ เป็นตัวหนึ่งพันตัวหนึ่งพันนี่เป็นตัว สิบ เอ็ม ของอันที่แล้วนะ อ่าที่ผมเคยทำไปนะคลิปที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ ตอนนี้เลยจะได้เป็นเซตหนึ่งพันเป็นหนึ่งเซตเลยหนึ่งพันโง่โง่โก้โก้ไปเลยแล้วก็เซตสามร้อย นะเติมพันก็ได้สี่เซตก็ประมาณอัตราเท่านี้ ของก็มีราคาอยู่นะ นี่ก็เป็นตัวเช่าใหม่นะฮะ นี่เลยความสามารถก็วิ่งถึกรีเลือดตามที่บอกตั้งค่าไว้แล้ว อ่าพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีมันก็เท่เองนะก็เป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ไม่รู้เรื่องอะไร ผมก็ขออภัยด้วยละกัน นะฮะ นี่เลยเราก็จะมาทำอะไรกันต่อดี เราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปแล้วก็เข้าปุ๊บเข้าเกม แต่ที่สำคัญเลยคือผมมันเป็นแบบ signature ในวันนี้คือเปิดกล่องนะ เป็นแบบน่าจะอัปเดตใหม่มานะ แต่ก่อนมันไม่มี วันนี้มีแบบมีก็เลยแบบเปิดกล่องดูดิดูเลย นี่ก็คือกล่องฮีโร่แบบหนึ่งพันบล็อกสองกล่อง แล้วก็เป็นกล่องเว็บ random ผมก็ไม่รู้ว่าเปิดได้อะไรนะสองกล่องนี้นะฮะ โอเค เอ้ย เมื่อกี้ผมกดไปยังวะ โปรโมชั่นนะ รีก่อนรีก่อน ยัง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 กดไปเลยโปรโมชั่นหนึ่งพัน อ่า ดูเลยดูเลยเปิ๊บเปิ๊บอ้าวกดอะไรเนี่ยเปิ๊บ อ่าฮ่านี่เป็นไง แล้วก็เช่าตัวละครอีกสี่สิบหกวันเปิ๊บ โอ้ ศูนย์บาทนะครับ <laughs> โอ้โหศูนย์บาทอะครับ ดูเลย นี่ก็ตีหนึ่งลาตีหนึ่งมีทั้งหมดสิบสี่คน ไปเลยไปเลย ไปดูในเนปาลฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็จะไปเป็น safe zone ซอสซอสอะไรอะไร เอ้ยจะไปเปิด safe zone ซอตตี้ซอสซอตตี้นะซอสซอตตี้อ่ะฮ่า โคตรรั่วอืมรอเรือด้วย มารอแป๊บหนึ่ง นะ นี่ก็จะมาแบบว่าเรียวๆหน่อยนะก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
เออมันเอ้ยมันมาแล้ว
ตีหน่อยดิตีหน่อยดิตีร้อยห้าสิบสองบอกกูก็แตกแล้ว
นี่เลยก็มีแบบเสียงคนด้วย
ตีเครื่องกูดิตีเครื่องกูดิ
เอ่อตีตีเพื่อนด้วย
ตีหน่อย
กูไม่ตีอะทำไมอะนี่เลยเปิดเว็บ
ไปรู้พี่มาแล้ว นี่ไงยังยังมาต่อยแอดมินนี่หว่า
เฮ้ย
เออตอนนั้นกูเอากล่องกับเขาไปละแล้วกูไปเปิด
ดูเลยมึงดูเลยฮ่าฮ่าเปิดกล่องแรกเป็นอะไร เอ้ยเอากล่องนี้ก่อนเลย มันเป็นกล่องอะไรวะ เอ้ยมันมีซื้อด้วยนะ นี่ไงเป็นกล่องแบบหนึ่งแสน จี ซี หนึ่งแสนแล้วก็หนึ่งนะอืม ใช่ไม่ใช่หนึ่งพันหนึ่งหมื่นนะหนึ่งอ่ะหนึ่งหน่วยอ่ะอันนี้ก็เป็นกล่องแบบสิบล้านหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ในกล่อง hero box ไม่รู้เอามาจากไหนเลยซื้อกันเลยสดๆเลยแต่ว่ามันมีอยู่ในในในนี้แล้วเหมือนเขาจะแจกมั้งสองกล่องเอาเลยกดเลยโบ๊ะเฮ้ยอ๋อมันเป็นแบบสุ่มตัวละครนะเป็นแบบตัวพันนี่เลยก็คือแรที่สุดนะกล่องโอ้แต่ผมมีแล้วอะครับเพื่อคนมันรวยก็มีทุกอันนะครับนี่อะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเฮ้ยผมอยากได้ไอ้สองตัวนี้ว่ะไม่รู้มันคือตัวอะไรเฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็นว่ามันเท่จังวะเฮ้ยผมไม่เคยเห็นจริงๆนะเนี่ย มันเห็นไปแล้ววะเปิดเปิดเลยบอบอบอโอ้โห ดูเป็นแบบว่าเปิดกล่องแบบใหม่นะเป็นแบบเคาน์เตอร์ ซี เอส จะใจโก้ออฟเป็นช็อตนะครับอืม ได้เลยโอ้โหเกือบได้ตัวนี้แล้วตัวนี้มีแล้วเฮ้ยเปิดใหม่เปิดใหม่ไปเลยไปเลย เอาเฮ้ยอะไรอะ เออเราจะไม่ skip นะครับเพราะว่ามีแค่สองกล้อง เฟิบเฟิบโอ้โหไอตัวนั้นไปแล้วอะไรเนี่ยเอ้ยให้ตัวนี้ตัวนี้ดิตัวนี้ดิโอ้อยากได้ตัวนี้อะครับไม่มีเฮ้ยนี่มีแล้วสไปเดอร์แมนโง่ๆไปเลยแล้วก็จะเป็นเปิดอันนี้โอ้โหใส่เลยใส่เลย ไม่ต้องไม่ต้องให้ใครครับผมงกผมงก แล้วอันเนี้ยเปิดยังไงอะเปิดแบบเน้นว่าวะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยแล้วมันเปิดแบบนี้ไม่ได้อะโอ้กดไม่ได้เปิดไม่ได้นี่เลยเป็นกล่องนี่เลยร้อยกล่องเป็นหนึ่งแสนร้อยกล่องก็จะ ตีไปสิบล้าน จี ซี สิบล้าน จี ซี นะเป็นแบบสิบล้าน จี ซี นี่นั่นแหละสิบล้าน จี ซี อะแหละไม่รู้ว่าเทียบเท่าเท่ากับบาทเท่าไหร่นะ ไปเลยบะ เบิบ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 ตัวนี้ผมเลยเคยเล่นไปแล้วนะเดี๋ยวผมก็ต้อง เดี๋ยวเอาแบบออกไปเอาตัวเช่าใหม่มาให้เล่นนะไม่ให้ชมอะไรเนี่ยเฮ้ยกูได้อะไรเนี่ยหัวกิริโตะฮะโอ้ของใกล้ ของใกล้ อืมเบิดรัวๆเปิดรัวๆโอ้โหเกินนาแก เคถึงแสนจีซีกูโอ้โห อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่มีไซตามะเลยอะ เอาเฮ้ย เฮ้ย ไอดีบั๊กก็เปล่าวะ ไหนลองลองไหลๆไปดิกูจะเห็นจะเห็นของทองทองไหมเอาเฮ้ยไม่เห็นของทองทองเลยแอดบีไม่ได้ใส่มาเปล่าวะเฮ้ยโอ้เรียบร้อยแอดบีไม่ได้ใส่ของทองมาโอ้ดูดิมีสีทองมีสีแดงมีสีม่วงกูไม่เคยเจอเลยสักอันเจอเจอแต่สีอะไรมาตะกี้นี้เจอแต่สีน้ำเงินโอ้ดูดิ ไปเลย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  ฟีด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  โอ้โหไม่เจอสีแดงสีอะไรเลยนอกจากสีเขียวก็ไม่เจออีกแล้วดูดิ ดูดิโอ้โห โอ้โห ดูดิเกินไป นี่ปาไปกี่ล้านกล่องแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยกี่ล้านกล่องแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้โหดูดิโอ้โหดูดิ โอ้โหเดี๋ยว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  กี่ล้านกล่องแล้วเนี่ยเฮ้ย ก็คือไม่ได้หาเลยเลยโอ้ ของจริงหรือเปล่าวะเนี่ยกล่องของปลอมเปล่าวะ ว่ากล่องปลอมอ่ะแม่ง กล่องแม่งก็กล่องก็โคตรเท่นะ แม่งมีเขี้ยวด้วยโอ้ ดูดูปึ๊บกล่องแรกมาต้องเจอสีทองบ้างแน่มันจะคงไม่หลอกลวงโอ้หลอกลวงแล้วล่ะกูว่าเขียวว่าลามแท้แลตะลึง โอ้โหมาแล้วโบ๊ะฮ่าฮ่าไม่ต้องห่วงกูมาทุกวันนี่กดครับกดเฮ้ยเมื่อกี้มันสีแดงมาหรือเปล่าน่าจะแบบว่าหลอนนะ นะหลอนไปเองอะแหละใครมันจะได้มาเฮ้ยมีแต่สีเขียว โอ้แม่งเอ้ยกูเมาแล้วเนี่ยเห็นแต่สีเขียวเนี่ยเฮ้ยโอ้สายเขียวผมชอบตายเลย มาเลยมาเลย เปิ๊บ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  เอาเฮ้ เอาเฮ้โอ้เรียบร้อยเกลือนางแก <laughs> โอ้แม่งเอ้ย โอ้ เบาหวานก็เป็นนี่กูจะเป็นไตอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ โอ้ ไปเลยกดเลยกดเลยโอ้ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว โอ้ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวโอ้ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว ไปเลยไปเลยกดเลยกดเลยโอ้เรียบร้อยเป็นไต โอ้โหปืนแบบเสียงโคตรดังเสียงโคตรดังปืนเดี๋ยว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 ปืนแม่งเสียงดังเกินไปครับแม่งเหลือแค่นี้เองนะเว้ยเออช่างหัวแม่งแล้วกันเปิดต่อเปิดต่อ ก็ขออภัยในเสียงปืนที่ดังเกินไปหรือไม่ดังเกินไปเพราะผมได้ยินดังเกินไปถ้าคุณไม่ได้ยินดังเกินไปแต่ผมได้ยินดังเกินไปก็ขออภัยแล้วกันนะฮะถ้าได้ยินดังเกินไป เปิ๊บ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 อืม เอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะเห็นสีแบบสีแดง สักทีหนึ่งนะ เออ นานๆทีกูจะได้เห็นสีแดง โอ้ดูมันยิงดิเฮ้ยมันยิงเฮ้ยเจอแล้วเจอสีฟ้าแล้วมันต้องมีสีแดงไหลลงมาดูดูดูฟึบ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 มาโอ้โห แม่งชะลออย่างนี้กูหมดโอกาสพาม โอ้ โอ้โห เฮ้ยโอ้มันจะได้แล้วเซตห้าสิบนะเป็นเซตห้าสิบนะเป็นแบบว่าเป็นเซตห้าสิบนะโอ้โหกล่องหนึ่งแสน จี ซี นี่ก็คือสิบล้านนะครับเดี๋ยวดูว่าสิบล้าน จี ซี เนี่ยจะได้เท่าไหร่กล่องกล่องเกลือนะฮะ ยะ กล่องเกลือกล่องเกลือเปิดเปิดเปิดกล่องแบบเก่าแม่งยังจะคุ้มกว่าเลยคุ้มเวลากูด้วย ดูดิเปิดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยได้แต่อะไรเนี่ยโอ้นารูโตะคิริโตะ แม่งตระกูลโตะ ไอโตะไอม้ามาหน่อยวะไอม้าตระกูลม้ามาหน่อย ขอละไอม้าแม่งไม่ได้เรื่องเลย ตระกูลไอม้า ดูดิเฮ้ยแต่แค่นี้แล้วว่ะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าวะไอม้าโอ้ไอม้าม้าออกเลยดี ไอม้าไอม้าไอม้าเฮ้ยเมื่อกี้สีแดงป่ะวะดูก่อน ดูก่อนดูก่อนเฮ้ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่สีแดงนั่นแหละอืมสีแดงจริงอ่ะ สีแดงแดงแดงลิ้นเลยบักหันเอ้ย ไปเลยไปเลยไปเลยเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน ที่สี่นี้จะเปิดรวดเดียวเลยนะ เบิ่มเบิ่มเบิ่มเอากดเลขสาม <laughs> โทษทีโทษที ไปเลยไปเลยหนึ่งร้อยกล่องดูดิมันจะบอกให้กูจะกินตัววะเฮ้ยสีแดงยังไม่ออกเลยสี สีม่วงก็ไม่มีแม็กเอ้ย เติมเองดีกว่านะผม <laughs> อย่าไปเติมเอา จี ซี เลยเออเติม จี ซี แม่งไม่ได้เรื่องว่ะเออ จี ซี เขาก็แจกอยู่ทุกวันนะ ใครที่สามารถแบบว่าสนใจมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็มาได้นะแบบว่าสายฟรีแถมดวงมาด้วยอืมผมก็บอกอยู่ว่าเซิร์ฟนี้ต้องใช้ดวงใช่เลยใช่เลยใครดวงดีเท่ากับกอช ก็ซีล่าข้ามโลก แต่ก่อนก็มีอะไรนะมี critical มาตอนนี้ออกไปแล้วแบบผมดวงดีเกินไปไงแบบแป๊บเดียวก็ยิงแตกเอาหมดแล้วเฮ้ยโอ้ ยี่สิบกล่องกู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ โอ้ปวดกระบาล วันนี้เราก็จะมาเล่น นี่เลยนะเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดเฮ้ยมันเล่นปืนอะไรกันน่ะเฮ้ย ทำไมนายต้องเหลี่ยมอ่ะทำไมนายต้องเหลี่ยมอ่ะวะ เราจะเอาปืนไปโก้เขานะ เอ้ยต้องดีก่อนต้องดีก่อน เราจะเอานี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเราจะเอาตัวละครก่อน ตัวละครเช่านะนี่เลยตัวละครเช่าเป็นเช่าตัวนี้แล้วก็ดูนะผมเปลี่ยนชุดไปปุ๊บอ่ะหายหายโอ้โห ตัวหายไปแล้วลองหุ่นหรือแต่กระดูก ฮ่าฮ่า ผมจะได้แบบนี้มากกว่าป่ะมันดูเท่ดีเฮ้ยหัวมันใหญ่ไปนี่เลยไอ้หลับตาฮ่าฮ่าหลับตายิงก็ไม่เท่าพี่หรอกไอ้น้อง ไปเลยสักตัวละครหนึ่งวันนี้ก็มาเปิดกล่องเล่นๆนะอืมก็ขออภัยที่หายไปนาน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 แต่นานนานจนจำไม่ได้เลยอืมแต่ก็จำได้เถอะนะอืมนะ ดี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 ลงเลยลงเลยลงเลยอืมอืม มาแล้วครับมาแล้วครับนี่เลย เอ็กซ์ เอ็ม แต่เราไม่เอาไปหรอกเราจะเอาแค่สามร้อยไปโก้พอมาเลยมาเลย โอ้มาเลเซียมาเลเซีย ดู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 เจ็ดห้าสิบไม่เล่นครับมันเป็นแบบเป็นกระจอกอ่ะ นี่เลยนี่ก็ขายได้ประมาณกี่ร้อยครับน่าจะร้อยหนึ่งหรือถึงห้าสิบหรือแปดสิบนะผมก็ไม่รู้ นะผมก็ไม่เข้าใจ นี่เลยนี่เลยนี่เลย คิริโตะ อ่าคิริโตะไปเลยไปเลย นี่กระโดดกระโดดยังยืดยังยืด โอ้ โอ้โหดูดู ดูดูยิงยิง ยิงแบบไรเยื่อใย โอ้โหแม่งไรเยื่อใยกับกูอีก มาดิมาดิมาดิ เออมันไรเยื่อใยมันไรเยื่อใยกูมันไรเยื่อใยมันไรเยื่อใยกับกูมันไรเยื่อใยยาฮู นี่ยิงแบบไรเยื่อใย ยิงไรเยื่อใย โอ้โหโอ้โหมันไรเยื่อใยมันไรเยื่อใยยาฮู นี่นั่นนี่ไรเยื่อใย ยิงไรเยื่อใย เอาเว้ยทำไมต้องยิงไรเยื่อใยกูด้วยอ่ะเออลูกคู ลูกกุยลูกกุย คุณกุยนี่อ่ะ โอ้ไม่ตายให้กูสักตัวเลยดูพวกมันอย่างเยอะเลยเฮ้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 ย เฮ้ยกูแตกกูแตกกูแตก เฮ้ยมึงก็โหดเกิน โหดเกินไปหรือเปล่า โอ้มันมาสามตัวแล้วสามตัวแล้วต่อยก้อนต่อยก้อนวิวัฒนาการโลเก โอ้โหนี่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 จังซี่มันต้องถอนจังซี่มันต้อง นี่กูใส่โอ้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  นี่นี่ปึ๊บปึ๊บนี่มานี่กระไดช่วยไว้ฮ่าฮ่า กระไดลูกพ่อเฮ้ยมันก็ช่วยกูหน่อยดิเฮ้ยไม่เคยตีกูเลย โอ้ตอนนี้มึงเล่นกันอยู่แค่สองคนเมื่อวะเฮ้ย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 มึงจะลุมกูอย่างนี้ไม่ได้อ่ะปั๊บนี่เป็นไง ฮ่าฮ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยของดีของดีของเด็ดเด่นนี้ประเด็นเด็ดเจ็ดสีทีวีเพื่อชาติ โอ้แล้วก็มีตัวนี้ตัวเดียวด้วย นี่นี่ยิงยิง เฮ้ยมันจะไม่ไหวแล้วนะมันจะไม่ไหวแล้วนะ ว้า เฮ้ย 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 ดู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 ฮ่าฮ่ามันหนีมันหนี มันหนีโนดามันหนีโนดา ดูดูใส่ทุกเมชใส่ทุกเมช โอ้ใส่ทุกเมชโอ้ ฮ่ากูว่าแล้วทำไมมันเจ็บขึ้น กูแตกกูแตกกูแตกฮ่าฮ่า กูไม่แตกลาลาลาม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 าออกมาเต้นยูฮูซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาไม่แตกหรอก ไปเลยไปเลยเด็ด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  โอ้ยสิบล้านจีซีกูหายไปกับตา แม่งเอ้ย โอ้ไม่มีหนึ่งหนึ่งเลยไม่มีหนึ่งหนึ่งเลย โอ้ แม่งไม่โนเนียเลยว่ะ กูเบื่อความไม่โนเนียว่ะเฮ้ย ไปเลยไปเลย เอ้ยแม่งไม่มีใครโนเนียกับกูเลยโอ้แม่งไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว มีแต่กาวสองอันให้กู เฮ้ยมันพูดอะไรกันวะมันแบบว่าต้องขออภัยแบบขอโทษกูแน่เลยแบบว่าเฮ้ยพี่ขอโทษครับ
อย่าก็คนเก่งมีพันคุ้มกะลาหัว
โอ้ โห
มามามาเราลองมาลองมาเล่นห้าสิบแบบมันดิ
แซ่บ
ก็บอกทนายดิทนายเล่นห้าสิบสามร้อยเพียบเลยเนี่ย
เอาดิสามร้อยขอไม่จบ ตบลูกลิง
ปากแซ่บเฮ้ยมันบอกมันเล่นห้าสิบว่ะ
โอ้ห้าสิบเพียบเลยเนี่ยฟ้าเลย
มาพันมาเฮียพันมา
พันมาไอสัตว์ไม่ต้องเอ้ยเล่นเซตใหญ่เลยพันมาเนี่ย
เอาดิส่งศูนย์ที่พันมาแล้ว
เออใจไปเลยพันมองพันมองเฮ้ยพันมึงเตี้ยกูวะเปล่าวะ
ส่งศูนย์ที่พันมาแล้วมึงโดนแน่
พันมึงเตี้ยกูวะเปล่าวะเจียดเนี่ย
พันมาพันมาฟังมัน
โอ้มึงมีตี้แล้วมีตี้ที่เพื่ออะไรวะเฮ้ยมึงถามมึง
ตัวแรงที่ไอสัตว์มึงไม่ได้เล่นไหนเหี้ย
ออกตัวแรงไว้ก่อนไอ้สัตว์
ถามมึงหน่อยดิ มึงจะตี้เพื่ออะไร
ต่อยแค่ไอ้เหี้ยไม่ก็ลาก
เออไอสัตว์ออกตัวแรงหาพ่อมึง
อยากจะรู้จริงเลยเออ
พันเดี๋ยวเจออันปืนห้าสิบกู
โอนหัวดิสัตว์
ไอ้เหี้ยเล่นก็ไม่ได้เล่นออกตัวแรง
โอ้
ไม่ไม่ไม่กูกูเลิกกวนหัวใจเย็นนะเพื่อน
ทำไมมันเจ็บจังวะ มันมีกี่ตัววะ
อย่าหลงที่กูจำวัดนะไอ้สัตว์
ว้าว
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยปืนพันแม่งยิงไม่ค่อยแตกว่ะอ๋อมึงดูมันยิงกูเอ็ม
ไม่เจอครับครับไม่เจอครับ
นี่นี่นี่มันจะเอากูมันจะเอากู
โอ้มันก็ได้สามร้อยทีเฮ้ย
นี่นี่ห้าสิบแตกห้าสิบแตก เลยไปเลยเก็บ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  พระเจ้า กูช่วยยิงกูช่วยยิงกูช่วยยิงเพื่อนรักกูช่วยยิงเฮ้ยกูไปแล้วจ้าอย่าทำกูอย่าทำกูปึ๊บปึ๊บ
สวย
หมุนหนึ่งกระชอกหมุนหนึ่งกระชอก
กูรำคาญ
หมุนหนึ่งกระชอกปึ๊บมันเข้าหลังมาแล้วก็ไปนู่นนี่คือเป็นไง สเต็ปสเต็ปจุกสเต็ปจุกอ้าวเฮ้ยกูเก็บหัวอะไรมาเนี่ย โอ้ ซาสโนโอ ไปเลยกูทิ้งกูทิ้งแบบไรใหญ่ๆทิ้งแบบไรใหญ่ๆ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเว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 ้ยปึ๊บฮ่าฮ่า ขมุยเฮ้ยเฮ้ยปืนอะไรอะเฮ้ยโอ้โหไม่กี่คองไม่กี่คอง ปึ๊บอ่านั่งแป๊บนึงฮ่าฮ่าพักก่อนพักเบรกพักเบรกเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายท่านเลยไปนอน ไปนอนต่อหน้ามัน ฮ่าฮ่าสามารถเทศต่อหน้ามัน โอ้จุกมันจุกมันจุกนู่นเนี่ยปาน
ตัวอะไรวะ
เออเหี้ยแม่งอึดชิบหายเลย
เฮ้ยมันอึดชิบหายเลยดูดิ
กูอัดหัวเลยสามสี่เม็ดไม่แตกเหี้ย
ขี้โม้เปล่าวะเฮ้ยเอ้ยกูจะเต้นแล้วเนี่ยโอ้มันวับมันวับมามันวับมาฮ่าฮ่าฮ่า
มึงเล่นห้าสิบก็พอแล้วมั้ง
สมเนเกโก้
เย็นแม่งมึงอยู่นี่สัตว์ถือพันกันลืม
สมโนโกเกสมเนเกโก้
สามร้อยลึก
ไอ้ตีเป้าไหน ไอ้ชมพู
เฮ้ยตีดิตีดิตีมาดิตีมาดิ
เอ้ยพักพวกตียามาต่อยไปดิ
เฮ้ยพักพวกที่ยังมาต่อยมึงไม่ใช่พวกเดียวกันหรอวะ จี เอช ใครว่า จี เอช ดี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  ดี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 โอ้โหกูได้พวกแล้วกูได้พันเป็นพวกแล้วมึงมาเลย กูพันสวน พันสวน มึงใช้แม็กอะไรวะจุดห้าศูนย์ได้เลยเพื่อนรัก จุดห้าศูนย์กับมึงเองนี่เลยเอาไปสัก สองร้อยแม็ก ไป Congratulation ทิ้ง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  ไม่กูยิงเปิดเปิด ยาฮูยาฮู ไม่ขึ้นหรอกทางนู้นอ่ะกูขึ้นทางนี้ เอ้ามันขึ้นมาแดงตรงไหนอ่ะมันได้แดงอยู่โอ้โหเสียเซลเลยมันแดงอยู่ตรงไหนวะ
ยังมาตอนลงมาก่อน
ไม่ลงครับไม่ลงครับกูไม่ตาย
บอดไอ้เหี้ยลงมาเลยเพื่อน
ก่อนลงมา
เลยก่อนอย่ายื้อเลยสัตว์เยอะ
นี่ดูดูเป็นไง ทำไมมันยิงช้าจังวะ มันไม่ต่ำมันสองเลยนะ ยิงช้าจังวะ ยิงช้าช้า ตึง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 เองถ้าได้เอาปืนนี้ไปเล่นนะมัน damage เท่าไหร่วะ โอ้พันแปด จบทุกอย่าง
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ราชาไก่ไอ้เหี้ย
จบทุกอย่างมาลองกองแกงมาลองมาแนงมัฟโอ้พันแปดเรียบร้อยมาลองมาแนงมัฟของจริง แม่ง ยิงตั้งนาน damage พันแปด
รักพี่ไปไหน
หายหัวไปไหนไม่มี
เพื่อนกับพี่
กูไปซื้อกูไปซื้อของ
พี่
โกนหัวมาดิโกนหัวมาดิเดี๋ยวพี่เห็นไหมน่ะ
เนี่ยกูอยากยิงเอ้ยเนี่ยมันตี้มันมันตี้เดียวกันปะตี้เดียวกัน
หมดเลยไอ้สัตว์
เออที่เดียวกันหรือเปล่าวะ
เออต้องตบแล้วแหละ
เออ
นะ
จบแล้วว่าต้องจบแล้ว
ไม่มีปืน
โอ้โหหลวงพี่เออ
นี่นี่โดนกูใส่โดนกูใส่
นั่นไอ้สัตว์โอ้เหี้ยโดนความบาปแล้ว
อ๋อตีแอดมินแอดมินแม่งมันถึกอยู่แล้วแหละ
เฮ้ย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 
เออตัวแม่งกูก็ยิงลำบากอยู่แล้วไอ้สัตว์เล่นเป็นเหี้ย
เฮ้ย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 เป็นล้าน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 ละ เฮ้ยมันเล่นไม่ลดวะเฮ้ย เฮ้ยมันเล่นไม่ลดวะฮัลโหล ฮ่าฮ่าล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 า
มึงจะยิงกันเองดิมึงไปยิงรถพันนู่นเลยที่ มึงสามัคคีที่อยู่กับกูเนี่ย มึงสามัคคีกันก่อนดิ
เออมึงสามัคคีกันก่อนดิเฮ้ย
กูบอกว่าสามัคคีไอ้หน้าหี มึงรู้จักยิงแอดมินก่อนไหม ยิงเซ็ตพันอ่ะ
นี่กูยิงกูยิงยิงฟรี เฮ้ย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  ยิงฟรีก็ตายเป็นนั่นเนี่ยยิงฟรีก็ตายเป็นนั่นเนี่ย แต่กูไม่ตายโทษที
พันหนักมึงเจ็บบ้างวะ
กูยิงกูยิง
เจ็บเลยสัตว์ไม่งั้นไม่หนีหรอก
กูก็เจ็บดิเฮ้ย
วิ่งกระโดดหนีหน้าต่างรัวเลย
คนอะไรไม่เจ็บวะ เฮ้ยก็ตายนั่นเนี่ยก็ตายนั่นเนี่ย
ดูดิดูดิดูดิสัตว์กระโดดชนกำแพงเลยสัตว์
ก็ตายนั่นเนี่ยก็ตายนั่นเนี่ย
ตัวแอดมันตัวละครที่เก่งมันต้องถึกกว่าธรรมดาแล้ว
หุ้ยหุ้ยหุ้ย
ลงป่ายาก
หุ้ยหุ้ยก็ตายนะเนี่ยก็ตายนะเนี่ย
โอ้ยแม่กูเริ่มหงุดหงิดแล้วตัวแม่ง
ก็ตายนะเนี่ย มันก็ตายเหมือนกันนั่นเนี่ยยาฮู
อยู่ทางกู อยู่ทางกู
มันก็ตายนั่นเนี่ยมันก็ตายนั่นเนี่ย
กูบอกว่าอย่ายิงกันเสียใช้หน้าดิ
<laughs>
อย่าแตกแตก วู้ฮู้ กูโดกูโดกูโด กูโดกูโดกูโด โอ้ผมว่าไว้แค่นี้ดีกว่านะวันนี้มาเปิดกล่องดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าหน้ามาเนียให้ฟังนะ ไปดีฟ้าไปดีฟ้าไปแล้วไปแล้วก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ อืมเอ๊ะโหผมว่าน่าจะแบบตัดเนียเลยตัดเนียเลยเออ แล้วก็คลิปหน้าเจอกันนะเดี๋ยวมาเนียให้ฟังนะฮะแบบว่าอืมสวัสดีก็สวัสดีครับ อืม
ตัวก็โก้เกินไอ้เหี้ย
เจอกันเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคลิปไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไอ้พวกนี้ตีกับแอดมินชัวร์เลย
เอ่อโป๊ะเป๊ะอ่าโป๊ะเป๊ะแล้วก็จุกกุรูคืออะไรของกูวะ นี่เลยรับโปรโมทด้วย